สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ครับผมอยู่กับช่องล็อกกี้อินดี้สายจ๊วดครับกับบรรยากาศยามเย็นครับหลังเลิกงานนะฮะ วันนี้ก็ได้ 17 เที่ยวครับ เบรกก่อนครับ ที่จริงก็น่าจะกลับเข้าไปเอาได้อีกหนึ่งเที่ยวเนาะแต่ว่าวันนี้ต้องกลับเข้าบ้านครับกลับเข้าบ้านเนื่องจากพรุ่งนี้ ต้อง ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ เกษตรครับเขาจะออกมาที่บ้านนอกเราก็ ขึ้นทะเบียนนะครับขึ้นทะเบียน เอาส่วนต่างนะ ก็เลยต้องกลับไปนอนบ้านครับวันนี้ แต่ว่าก่อนจะ กลับเข้าบ้านผมว่าจะพาพี่ๆน้องๆ FC แวะ เข้าไปดูรถเกี่ยว ข้าวสักหน่อยหนึ่งนะ จะไปสอบถามดูซิว่า รถคันที่เราหมายตาไว้เนี่ย ราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มันจะแพงไหมผมก็ยัง ไม่รู้ว่าราคามันจะสูงเท่าไหร่เลย รถเกี่ยว DC 70 อุ้มครับคันที่ผมเห็นเนี่ยเห็นเขา เพิ่งเอามานะได้ไม่นานหรอก ประมาณสัก อาทิตย์กว่าๆจะ2 อาทิตย์แล้วล่ะ มันจะอยู่นานหรือเปล่าแค่นั้นเอง ก่อนที่มันจะไปเราต้องไปถามดูก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่า เดี๋ยวก็จะ ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วอีกไม่กี่เดือนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มหว่านข้าวแล้วครับ นาหลายๆทุ่งหลายๆแปลงก็เริ่ม งอกขึ้นมาแล้วเริ่มเห็นต้นกล้าต้นข้าวเขียวขึ้นมาแล้วนะครับ ทางฝั่งอุบลนะครับ เพราะว่าข้าวฝั่งอุบลนี่จะเกี่ยวก่อน ทุกๆที่นะ เกี่ยวก่อน โอ้หลายจังหวัดเลยนะครับ ข้าวอุบลเนี่ยพอข้าวอุบลจะเริ่มเกี่ยวประมาณวันที่20 กันยานี่ก็เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วครับแถวอุบลนะครับ บางพื้นที่อย่างอำเภอพิบูลมังสาหารนี่เกี่ยวก่อนหน้านั้นอีกด้วยนะครับเกี่ยวประมาณกลางเดือนกันยาด้วยซ้ำนะครับ เราก็ต้องเตรียมพร้อมก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะไปดูครับนี่แหละออกไป เนี่ยเดี๋ยวจะไปดูนะครับ ไปเติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันไว้ก่อนสักนิดนึง แผงลอตเตอรี่ก็ปิดจะหมดแล้ว เก็บแล้ว ว่าอยากได้ เลข 938 สักหน่อย 983 สักหน่อยนะ รถเยอะครับอำเภอเดช <laughs> ยามเย็นอย่างเงี้ยรถเยอะ คนเลิกงานครับเป็นอำเภอใหญ่ๆนี่คนเลิกงานนี่โอ้ ขยับรถลำบากมากเลย อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะให้ผมข้ามไปก่อนนะ ให้รถใหญ่ข้ามไปก่อนนะจ๊ะ ก็จะเติมน้ำมันก่อนครับ เข้ามาที่ ปั๊ม PT ครับผม เรียบร้อยครับ ไปเลย เราจะไปดูรถเกี่ยวข้าวกัน ว่าไม่รู้ว่าเขาไอ้นี่ยัง ไม่รู้ว่าเขาอยู่หรือเปล่านะแต่ว่ารถอยู่แน่นอนครับ จะพาไปดูนี่ครับ อำเภอเดชอุดมฮะ เส้นทางไปบ้านผมกับบ้านจานออสนี่ไปทางเดียวกันเลย ข้ามลำโดมไปนี่นะครับ ลำน้ำโดม เป็นต้นกำเนิดของเขื่อนสิรินธรครับเขื่อนสิรินธรเขื่อนปากมูลนี่ครับ ต้นกำเนิดของเขื่อนเลยก็คือลำน้ำโดมครับ ถึงแล้วครับเลยสามแยกบ้านหนองยาวไปนะฮะก็จะเป็น ลานจอดรถเกี่ยวข้าวนะ ตอนนี้เขาปิดถนนเส้นนี้เขาซ่อมถนนนะครับ นี่อยู่ตรงนี้ครับนี่ ตรงป้าย จราจรนี่ครับป้ายจำกัดความเร็ว เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ ถึงแล้วนี่ไง พาไปดูสักหน่อยว่า เขาขายกันยังไงขายแพงไหมนะ ไปดูเลย นี่ครับถึงแล้ว เราจะมาดูรถเกี่ยว <laughs> อยู่นี่ครับ DC 70คันนี้เท่าไหร่นี่
ตัวนั้นตู้อุ้มเหรอครับ
เออตัวอุ้มนี่
มันเป็นรถกระสอบติดอุ้มครับพี่
โอ้รถแปลงมา อันนี้เขาแปลงมาครับ เป็นเหมือนรถผมครับแต่ว่าเขาแปลงมาเป็น ใส่อุ้มนะ อู้ ทำไมแท็กล้อมัน สภาพมันยับเยินขนาดนี้ โอ้ รถมัน โอ้ สภาพก็ ดูไม่จืดเหมือนกันครับ <laughs> โอ้ยทำไมเขาไปทาสีอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยว ต้องดูให้ทั่วครับ โอ้ไปหมดแล้วนี่ลูกปืนตัวนี้อันตราย โอ้ย โอ้ สภาพนี้สู้รถผมไม่ได้นะ รถที่บ้านยังดูดีกว่าเลยครับ อุตส่าห์ว่า โอ้ย อ๋อโรลเลอร์นี่เปลี่ยนมาใหม่หมดเลยครับ ล้อเกวียน เป็นไอ้นี่ตัวเดียวกับที่บ้านครับตัวนี้ มาดูกัน ไง อันนี้เขาถอดแบตเตอรี่ออกอ๋อเลยดูไม่ได้ครับ นึกว่ามันเป็นตัวอุ้ม70มาเลยมาแท้มาเลยนะ มันไม่ใช่ครับมันเป็น แปลงอุ้มมาเหมือนกันครับ นี่ปกติมันต้องเป็นตัวนี้ มันต้องเป็นตัวนี้ครับแล้วก็ เขาแปลงมาเป็นอุ้มไม่เฉย นะ แต่สภาพ สองโอ้สู้ที่บ้านไม่ได้สักคันเลยนะครับ นี่ ไอ้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะตัวนั้น
42ครับ
42อ๋อ ผมนึกว่า
42คือปรับสภาพ ของโรงงานนะครับเฟอร์นิเจอร์ยังครบหมด
โอ้ก็คือถ้าเขาเอาก็คือเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลย
ครับก็เปลี่ยน พวกเฟอร์นิเจอร์มันเนี่ยแหละครับมีครบหมด
พวกใดพวกเบาะพวกไอ้นี่บ่
แม่นพวกเบาะพวกฝาขอบฝาหยังมันเนี่ยแหละครับ แล้วก็เช็คของโรงงานราคา42
อ๋อ อ๋อ โอ้คันนี้สองคันนี้ เปลี่ยนโรลเลอร์มาใหม่ตัวนี้เป็นเลสตัวนี้เนาะ ราคา42ครับตัวนี้ นี่ครับก็ เข้ามาดูรถแล้วนะครับ พอดีเสียดายมาไม่ทันคันอุ้มแท้ครับ พี่แกบอกว่าขายไป 350,000 อันนี้ก็ รถไถก็มีครับรถไถใครสนใจก็ มีพี่ๆน้องๆทีมงาน รถบรรทุกรถเครื่องจักรหนักนะที่อยู่ในเพจที่อยู่ใน ช่องล็อกกี้อินดี้นะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ อำเภอเดชอุดม นะใครสนใจก็ลองเข้ามาสอบถามพี่เขาดูเด้อ เอานี่พี่ บอกผ่าน YouTube เลย
ครับ
ช่องล็อกกี้ครับ บอกเลย
พอเจริญแทรกเตอร์เดชอุดมครับ ถนนเดชบุญทลิกครับ
นี่ครับ นี่ครับผม
สนใจรถไถรถเกี่ยว
ครับ ก่อนถึงปั๊มปตท
ครับสายมือ
ครับผมเลยปากทางหนองยาวมาเนาะ
ครับ แมนครับผม
ครับผมนี่ครับ ผมก็มาสอบถามเบิงครับผมสนใจรถคันนี้ที่แรกผมนึกว่าเป็นรถอุ้มแท้
มาแวะชมได้ครับผม
แต่ว่ากะ บ่ได้ซีเรียสครับ ผมก็สิไปติดแบบนี้แหละ แต่ว่ามาสอบถามราคาพี่เพิ่นเบิ่งก่อนครับ ก็รู้สึกว่าราคากะ พอฟังอยู่ พี่น้องท่านใดที่ใกล้ฤดูการเก็บเกี่ยวสนใจรถเกี่ยวรถแทรกเตอร์ก็มาเบิ่งเอานำเพิ่นนี่ครับ บอกราคาเลยพี่
345,000 70กระสอบครับ
70กระสอบ 340,000
ปี 345,000ปี57ครับผม
ปี 57ทั้งสองเนาะ
แมนครับมาเลือกเลย
ครับสุดกะ ก็คือรุ่นเดียวกันกับรถอยู่บ้านแหละครับ มีรุ่นของผมมี57คันหนึ่ง นี่ เพราะว่าก็สิ57ตัวเนาะเพราะว่ารถคันหนึ่งผมประมาณ4-5 ปี
ครับ
ครับ57 58ประมาณนี้ละ เพราะว่าหลังจากตัวนี้มันก็เป็น 70G เนาะ
ครับ
70G 70พัด นี่ครับ แต่ว่านี่โอ้เปลี่ยน roller มาใหม่ไอเปลี่ยน auger เป็นเลดเบิดแล้วครับ เกลียวดันครับผม อันนี้เขาเรียกว่าเกลียวดันครับ เกลียวดันเข้าปาก นี่ครับ340,000ครับผม340,000ทั้งสองคันแม่นบ่พี่
ครับผม
ราคาเปิดไว้340,000ต่อรองอยู่บ่หรือว่าจังไง
ต่อก็ได้บ่ต่อก็ซื้อเลย
เออ ก็คือ มาคุยกันเอาเนาะพี่เนาะ
ครับผม
มาคุยกันครับนี่แหละครับ เบอร์โทรมีบ่เบอร์โทร 088
0880769410
ไหนล่ะ นี่ข้างหลังเสือนี่บ่โอ้นี่ครับนี่
ครับครับ
ท่อเจริญแท็กเตอร์ครับ นี่ครับ เบอร์โทรเพิ่น ผู้ใด สนใจก็แคปไว้ครับ แคปไว้โทรมาสอบถามเพิ่นเบิ่งเอาถ่ายคลิปครับ นี่ฮะ
นี่ผู้นี่มันสร้างโคกด้วยนี่สร้างโคกออก YouTube นี่
สร้างโคกบ่ ว่า นี่ครับ มีทุกแบบฟอร์ดก็มีผู้ใดอยากได้ฟอร์ด <laughs> ฟอร์ดเพิ่นบ่
ครับผม
ฟอร์ดอยู่ร้านครับ แต่ว่ารถไถนี่
610 275,000
ฟอร์ดนะบ่ครับ
ครับเหลี่ยมทะเบียนโคก
อ๋อเผาเดียว
ครับผม
สำหรับดันดินนี่ต้องฟอร์ด
คนมักไอดีโต
แมนแมน สำหรับคูโบต้าตัวนี้อยู่35
ครับผมอันนี้จบไปแล้วครับ
เนาะ โอ้นี่ลูกค้าเอาแล้ว
ครับส่งมืออื่น
โอ้พร้อมหางบ่
ครับผม
หางใบมีดเนาะ
ไปบ้านแก้ง
ไปบ้านแก้งอ๋อครับ
แก้งน้ำเยื่น
นี่
ครับผม
ออกไปลัดออกทาโพสีออกไปนี่
ครับผม
ครับ นี่ อันนี้พอดี วิ่งดินเสร็จครับกลับมาก็มาแวะทางผ่านที่บ้านครับ นี่ใครสนใจก็มาครับทอเจริญแท็กเตอร์ครับ
ครับผม
ผมยังสนใจเลย <laughs> ผมสนใจรถ นวดข้าว
อุปกรณ์ให้แน่อุปกรณ์ให้แน่
โอ้นี่ครับอุปกรณ์ สยามสโตล่าครับ นี่ PSC นี่ผู้ใดสนใจโรตารี่ครับ โรตารี่ พี่มีโรตารี่ของ50บ่ นี่ครับ ชุดอุปกรณ์ผานไถโรตารี่ครับ อันนี้อันใดของ50มีบ่
นี่ครับตัวนี้ตัวใหญ่สองตัวนี่
อ๋อเห็นเขาเจ้าถามผมอยู่มือนั้น50หลายบันไดครับนี่
55,000ครับ
55,000
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวผม
45150
จะโทรไปบอกน้องมัน
ราคามีลดครับ
ราคามีรถเนาะต่อรองได้เนาะ
ครับ ได้ครับ
ครับผมนี่ครับเมล็ดพันธุ์พืชเมล็ดข้าวสารก็มีครับ
ข่าวสารอาหารสัตว์
อุปกรณ์ ทุกอย่างครับก็สนใจก็เข้ามา เลือกซื้อเลือกหาเอากับร้านทอเจริญแท็กเตอร์ครับนี่
หางยกล่องมาแพง15,500ครับ
หางยกล่อง 15,500อ๋อนี่ครับผม
ครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่ของ50
อ๋อนี่ของ50อันนั้นของ36
ครับผม3640
ครับโรตารี่นี่ก็ของ36แม่นบ่นี่
39 ครับผม
ของ36เท่าไหร่ครับนี่
45,000ครับ
อ๋อ36อยู่ที่ 45,000ครับผม
ครับยอยปันครบ
รับประกัน จังใด
รับประกัน 500 ชั่วโมงหรือ
รับประกัน
6 เดือน
6 เดือนครับผม
ครับผม
เอารับประกัน 6 เดือนถามว่าหมู่เจ้าเฮ็ดหน้าหมู่เจ้าปั่นปีนึงหมู่เจ้าก็บ่ฮอด6
500
เดือนดอกเพราะ5 ชั่วโมง500 ชั่วโมงดอกเนาะ อ่ะ ก็ประมาณ2 ปีพุ่นละจังสิครบ500 ชั่วโมง <laughs> ครับนี่ครับสนใจก็เข้ามาพูดคุยทักทายครับกับพี่เพิ่นซื้อหยังบ่พี่
ซื้อแท็กครับผม
อ๋อครับเสียแท็กครับเสียแท็กท่อเจริญแท็กเตอร์ครับนี่ครับผมพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับกดเบอร์โทรเข้ามาสอบถามเพิ่นครับผมอยู่ในคลิปละเบอร์โทรอยู่ในคลิปครับ
ครับ ครับ
ทางใดก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกวันทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ